ไม่รู้ไอ้ความใจกว้างที่แท้มันอยู่ที่ไหน ความใจกว้างที่แท้อยู่ที่การยอมรับความจริงนะ ถ้าวัดมีปัญหารัฐต้องรับผิดชอบด้วยจะปัดความรับผิดชอบไม่ได้แม้แต่คณะสงฆ์ ก็ต้องขึ้นต่อการปกครองของรัฐใช่ป่ะใช่ไหม เพราะรัฐเนี่ยมันก็ไม่มีใครแยกตัวออกไปได้นะ เนื้อกฎหมายอะไรต่ออะไรเกี่ยวกับคณะสงฆ์ออกมันก็ต้องออกจากรัฐ <laughs> มันไม่ใช่ว่าคณะสงฆ์จะไปออกกฎหมายเอาเองนะ ถ้าหากว่าจะหา สืบสาวหาเหตุกับปัจจัยกันไปอ้าวถ้าคณะสงฆ์นี่ไม่ทำหน้าที่บกพร่องอ่อนแอ อ้าวก็เพราะการจัดระบบเนี่ยมันไม่ดีแล้วใครจัดระบบก็รัฐนั่นแหละวางกฎหมายออกมา <laughs> ใช่ไหมทำให้ระบบมันเป็นอย่างนี้อ้าวงั้นก็ตัวสุดท้ายที่ต้องรับผิดชอบตัวเหตุก็มาอยู่ที่รัฐนี่เองนะ ก็ต้องรับผิดชอบนะฮะแล้วก็ไม่ปล่อยปละละเลย เวลานี้ต้องถือว่ามีการปล่อยปละละเลยมากแล้วมาติดอยู่แค่ถ้อยคำอะไรต่างๆมองแค่ตื้นๆแคบๆ เราจะต้องรับผิดชอบเลยอย่างในหลวงรัชกาลที่หนึ่งนี้ท่านเอาทันทีเลย ออกกฎคณะสงฆ์เลยใครเคยเห็นบ้างนะ จัดการเลยพระที่ทำอย่างนี้นะในหลวงรัชกาลที่หนึ่งไม่ปล่อยเลย นะเราประกาศให้ชาวบ้านรู้เลยว่าพฤติกรรมอย่างนี้ไม่ใช่พุทธศาสนา อันนี้มันหน้าที่ของรัฐเลยร่วมกับคณะสงฆ์ถ้าคณะสงฆ์ ช้าอยู่หรืออ่อนแอไม่มีกำลังรัฐก็ต้องเอาทันทีเลยเพราะมันเป็นผลประโยชน์ของประเทศชาตินะ แล้วเรื่องวัดเนี่ยมันก็ต้อง มีบทบาทด้วยกันฝ่ายคณะสงฆ์มีบทบาทแค่ไหนฝ่ายรัฐมีบทบาทแค่ไหนตัวเองจะต้องมาตกลงกันจัดให้ได้ไม่ใช่รัฐไม่มีบทบาทแล้วไปปัดให้คณะสงฆ์นะ อันนี้มันกลายไปว่าปล่อยปละละเลยมันก็ซัดทอดกันใช่ไหมว่านี่เป็นเรื่องของพระ <laughs> แล้วก็เลย ไม่เอาใจใส่พระเชื่อถือว่าฉันก็ไม่มีกำลังไม่มีอำนาจฉันไม่มี อาญาอะไรที่จะเป็นลงเนี่ยก็เลยตกลงประเทศชาติกันเลอะหมดไม่ต้องทำอะไรกัน
Oh no!